สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กุ้งขายที่ดินนะคะ วันนี้กุ้งพามาชมที่ดินนะคะ แปลง B17 นะคะ ซึ่งอยู่ติดถนนนะคะ ลาดยางนะคะ คลอง 15 นะคะ นี่เลยนะคะ แปลง B17 เริ่มจากเสาหมุดตรงนี้เลยนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ แล้วถนนเส้นนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือของน้องกุ้งนะคะ ก็จะออกถนน ลำลูกกานะคะ แล้วตามกุ้งมาเลยค่ะ แปลงพื้นที่จะเป็นตรงนี้เลยนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ย ติดถนนแปลงนี้พิเศษตรงไหนรู้ไหมคะ ติดถนนสองด้านค่ะ เหมาะสำหรับการทำธุรกิจนะคะ จะสร้างที่พักอาศัย จะสร้างอาคาร เป็นห้องเช่า เป็นคอนโด ก็สามารถทำได้นะคะ หรือจะทำเป็นตลาดนัดก็ยังทำได้ค่ะ ตรงนี้ดีมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับการทำกิจการจริงๆเลยนะคะ ตามกุ้งมานะคะ ดูพื้นที่เลยนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ติดถนนสองด้านอย่างที่น้องกุ้งบอกคือด้านซ้ายมือของน้องกุ้งแล้วก็ด้านขวามือนะคะ ด้านขวามือนี้นะคะ ออกถนนรังสิตนครนายกนะคะ ห่างจากจุดนี้ประมาณแค่ 2 กิโลนะคะ จุดสถานที่ใกล้เคียงก็คือร้านต้นไม้คลอง 15 นะคะ ร้านกาแฟมองเธอค่ะ แล้วก็ศูนย์ โรงพยาบาลพระเทพนะคะ ที่ใกล้เลยนะคะ หรือว่าด้านนี้นะคะก็จะมีร้านกาแฟ ดู คลองนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะถ้าท่านใดสนใจนะคะทำธุรกิจนะคะ อย่าลืมทักกุ้งมานะคะ 0814984325 กุ้งค่ะ สวัสดีค่ะ